รักพ่อวัดไหมครับ เอามาอีกคนละร้อย
เนี่ย
ม่แมนบอ
โอ้ยอยากอยากสอยเรียกว่า
ฮะ อ้าวเงินหนึ่งเงินหนึ่งร้อยนี้ไม่ได้เอาไปไหนนะครับเตง
ฮะ เอาไปไหน
ให้ผู้เบา
โอ้ย เอาจังสี่ซะไป เอาจังไหนแม่ จดสัญญากัน จดว่าจังไหน
ว่า
เจ้าผู้ใดก็
ฉันมือเบส
คอยมือแสก
มือไหน ว้าบ่มีมือเสกโอ้
อาด
มึงอยากเป่าตาสวดบ่
โอ้ย บ่เป่าดอกขันรุ่นนั้นไม่ตาเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยว รถดีรถดีบ่เท่าใดเด้
เป็นหยัง
มึงฮู้ว่า the best ของวงหมอลำคืออหยังเป็นหยังมือกลอง
ผู้ใด เออ
ถ้าสมมติว่าเรานอนด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดจังขึ้นแม่
ตึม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  มึง
อันมัน
ฮะ
ปกติเขาเมื่อกองสู้วง มันเหยียบไหลมันโตดอยู่หำ
เอามูที่ดี เออ
หำใหญ่เมิดมือกองวงไหนก็ได้
ขอไปคนที่มาเที่ยวงานนะครับเตงนะตตอนนี้เป็นการโชว์ตลก
เออ
ตลกมาขึ้นดึกแท้
รายการ รายการต่อไปนี้
เออ
เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สามสิบ บวกขึ้นไป
โอ้ ย มาขึ้นรายการล่าท้าผีแต่สวน
จักแล้ว มีแต่คำล่ามกนี่ตุกข่อยขึ้นมานี่
มาสูดเนี่ย เดี๋ยวนะ
ล่ามก
ขอขอโอกาสหนึ่งได้ไหม
อาคะ
ร้านมิมี่ครับสีมอบกับฟ้ามามอบถอดเขาสิได้มวนต่อ เอามา เดี๋ยวนี้ ก็อยากเห็นลูกไส้ข่อยได้ของพวงมาไล่แล้วเร็วก่อนข่อยสิเปื่อยก่อน จอบจังไหนมาแต่สามทุ่มแต่พ่อจะเหตุหยังอยู่ตอนนี้ ครับเตียง
โอ้ยนี่แม่นี่แม่ จักหน่อยผัดชีว่าเขาลักหม้อไส้ได้บ่ไหวได้น่ะ
อีหยังเกาะ
กุญแจหม้อไส้
เสือปุ๋ยแถมหมา เอ้ยซะเสือปุ๋ยแถมหมาน้องลาว่ามีปัญญาไปซื้อของห่างใคร แน่ก็แค่ขับปุ่นข้างทางดีแต่กับพายัก
โอ้ย เศร้าเนี่ย เสียเพศเขาเบิด
บ่แมนบ่
บอ
เขาว่าจังไดสัน
น้องใส่เสื้อปุ๋ยแถมกระเทยเท่าเท่า
อีภาคสุบมวนมึงเอ้ย
จักแล้ว
เสียเพลงเขาเบิด
เอ้าแถมกระเทยเท่าว่าได้เงินใส่บ่เพคะ
จะมากระเทยเท่ายัง ซอยซอยพี่น้องฟังสอย
เออ
ซอยซอยละพี่น้องฟังสอย
เออ เอามาฟัง
ไปเข้ากลับไป
เอากลับให้ยัง มาสอยก่อน
นอกแต่แต่บินความไปเถา
เออ
ผู้ใดอยากได้เมียกระเทยเถา
เออ
ได้เงินเยอะนะเตง
อ่า
หัวหัวหน้าลำเพิ่นโซ่สอยแล้ว
เออ
ปัจจุบันมาแต่สั้นแล้วสอยบ่เป็น
สร้างเราสายใส่กันด้วยสอยสอย
เออ
เออ สอยสอย นกเอกกีเบิร์ดบินความสังกะสี
โอ้ยมึงคือสิว่าแต่ฝรั่งเศสไอ้อีปอบมึง
เอาจักแล้วมันมันซ้ำมันที่ว่านกนะ
อ่าเอ็กเกเบิร์ดเอ็กเกเบิร์ด
แองกีเบิร์ดบินคำสังกะสี
เออ
คันแม่นเขาว่า
เฝ้าซอยเนี่ยบ่ซอยสี่ซอย
เออ
หันบ้านหักแม่มานาบอกขี่ที พันแก้วมาสักสองร้อยสิคะ
อ่า
อันนี้ก็ว่าซอยหากินซอยหากิน
แม่แม่มาพุ่นละร้อยพุ่นละร้อยสองร้อยให้มันเร็วๆ
โอ้ยหากินแล้วเนาะ อัน
อย่าเป่าเด้อเอียลอซี่หนาข่อยปุ้ยแถมหมา
กินได้ โอ้ยสา
แต่ว่าเอียข่อยบ่พันแก้วเด้
เนี่ย จังแม่นหาเงินเนี่ย
ยาย เสือปุ๋ยแถมหมาบ่มี มีแต่หมาแถมปุ๋ยตอนนี้
โอ้ย
ผู้ใดหามรับข้านเด้อคอยรับข้านคอยรับไปตบตอนนี้เลย
สาธุเด้อ ผู้ใดเอาเงินลอยมาให้ขอให้เศร้าเจ็บเศร้าปวด
ครับเตง
ให้มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมันหมันเด้อสาธุ
ผู้ใดที่บ่ให้เดีย
นั่งเจ็บนั่งปวดอยู่
ขอบคุณครับ
มันว่าบ่ได้อย่างสั่น
สาธุเด้อลูกแก้ววิเศษสาธุเด้อลูกแก้ววิเศษ
เอา เป็นหยัง
ผู้ใดมาแถมคอยได้เงินหมื่นเงินแสนกลับบ้าน
เออ
ผู้ใดบ่มาแถมกะให้เจ็บให้ป่วยคือเก่านั่นล่ะ
เอาเขาว่าไปแล้ว
แต่ว่าแม่แม่ลูกชายเฮาน้ำบ่วันที่สุด อันผัวนี่ก็ไปนอนก็ได้บ่เนี่ยเขาเลยสิว่า ผัวกันเนาะ อะไรนะครับเตง ชนแก้วเอา อย่าฝากได้แม่ขออนุญาตบอกกับผัวหน่อยแป๊บนึง ผัวใหญ่อันดีดเบดญี่ปุ่นนะ
เอาปองที่ซอยบ่ปอง
จังสีแล้วเราเข้าป่าความอยากบ่มี
มาไอเซไหมเร็ว
เตรียมรถเตรียมรถกูละเบาใส่
เดี๋ยวไปน้ำผัวหน่อยผัวใหญ่
กูนึกว่าแม่นไม่กูละเบาใส่นี่เจ้ายกก้อนเตียงโอ้ย เลิศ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 
โอ้ย
เจ้าเมียมานั่งบ่เท่า
เนี่ย
บอกมันฝ่าไปนอนเด้อโอ้ย มาศูนย์แท้
แนวกิน
โอโอเคบ่มีเมียเนาะอ่าโอเคโอเค
ให้ผมซอยกันนะ
มันคือการแสดงเด้อ
ให้ให้ผมซอยกันนะ
แนวกินเรา
ฮะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออกูฟังอยู่นี่ละปอบมึง
กินของพิษหีติดกระดูก
เออ
กินของถูกหีใหญ่ขึ้นมา
เออ
เอาอย่ามาต้านหีหมาลินเปื้อ อันนี้กะบ้าซอย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ละ
มันยอดมาก
เจ้าของวันเกิดไหมล่ะ
กูอยากฟังเจ้าของว่าเกิดสอย
เออเอาสิว่า
สอยบ่เป็นเด้
ฮะ
หาละ
สอยบ่เป็น
เฮ็ดหยังเป็นเตง
คือจะว่าจังชัน
เฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง
เฮ็ดโอ้ย
เอาซ้ำเอาซ้ำนี่แหละตลกขึ้นโดนแล้ว
โอ้เออ
บัดนี้จะเปิดตัวหัวหน้าได้อบัดนี้
ว้าอยากฟังตอนนี้แหละ
เออ เอาสมมุติว่าหัวหน้าพระท่านได้คืน
เออคอยจะ
เออโอ้ย
เออ
ไปเสี่ยงตัวไว้ก่อนเด้อ
เออเออ
ซุปจะประกาศตัวคอย
เออประกาศประกาศ
โอ้นะคะ
แล้วบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์จะเรียนรู้แล้วเราออกมา
แม่ถูกต้อง
สมมติว่าพระท่านได้มีคนเห็น
ขอขอแบบอาจารย์แล้วก็ตีเอาแบบขนลุกอาจารย์ต้องตีเป็นขนลุกขอตีแบบ
เอาผู้สูรบไปก่อน ผู้สูรบไปก่อน
แม่ยาวัดอย่าพาอย่าพาอย่าพา
ผู้สูรบไปก่อน
เขาลงไปใส่ขนก่อน
ผู้สูรบไปก่อน เออ ครับแต่ช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปครับ
ก็ไปใส่ขนก่อน
ขอจุมผู้ชมอันสมเกียรติเชิญทุกท่านเข้าสู่เกียรติตั้งเบเส ได้เวลาทุกท่าน รอมาถึงนาทีเชิญเราพี่ร่วมสืบสานสำราญใจ ฟังเสียงพิณเสียงแคนประจำที่ ฟังเสียงพิณเสียงแคนรับนำสมัย
อนุรักษ์สืบสานกันต่อไปอยู่คู่ใจไทยอีสานบ้านหมอลำ
พบกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำเชพระเอกหนุ่มเสียงอมตะ มานะชัย ลำเพลินโชว์โชว์โชว์
ขอเสียงพี่น้องสกลนครนะเร็ว
อันนั้นเสื้อสูงตกตกงานหลักว่า
ตายแล้วแดนเซอร์มาดิ
รถกับพระเอกกูสิแกกับว่าสิหารถตู้ โอ้ยเนาะ นี่แหละเบิ่งเอารถพี่น้อง มาไล่ไก่เฮียพ่อมาไล่มาดิโอ้ย
ลา เอาไว้ให้แม่ซะ พี่น้องแยกกันเข้ามาเด้อ
เป็นเป็นสุดที่อยู่บอกไปใต้หนัง
เขาเดินทางจากถิ่นที่เริ่มสูง สู่หางเครื่องวัยสี่สิบกว่าปี สาววัดสิบดล
มีมัน จะเสือสาวน้อยแล้วเพื่อนโยกตกงานเลยเลย